Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
คือส่วนที่ บรรจุอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์เอาไว้ข้างใน นะคะ บันทึกข้อความรู้สิลูก เพราะไม่งั้นหนูก็จะเข้าใจเป็นแค่ว่ามันคือ ซี พี ยู นะคะ เจ้า ซี พี ยู มันอยู่ข้างใน แต่ไอ้กล่องดำๆที่เมื่อกี้นักเรียนจับกันน่ะมันคือ Case นะคะมันเป็นที่ บรรจุอุปกรณ์ต่างๆไว้ ข้างในอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างมี ซี พี ยู มีอะไรอีกข้างใน มีพัดลมเพื่อนบอกมีพัดลมข้างในด้วย มีอะไรคะเห็นไหมอันนี้ครูทำแบบใสๆไว้ให้ หารูปแบบใสๆมามีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ มี ซี ดี รอม มีสายไฟ มี Harddisk มีพัดลมนี่พัดลมอยู่ตรงนี้เพื่อนบอกพัดลมนี่พัดลมอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมพัดลม มีสายไฟ ตรงนี้ Harddisk นี่ Harddisk นี่ Harddisk ที่เสียบแฟลช Drive อุปกรณ์ตัวเชื่อมต่างๆนั่นเองนะคะ ทำไมจะต้องมีเจ้ากล่องนี้ด้วยเจ้า Case กล่องนี้ก็คือมันบรรจุอุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยไว้ข้างในนะคะเพื่อ ประโยชน์ในการยึดอุปกรณ์ต่างๆให้มันมีความมั่นคงเห็นไหมคะยึดไว้รวมกันไว้ เวลาจะเคลื่อนย้ายเนี่ยก็เคลื่อนย้ายง่าย นะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของ ป้องกันไฟดูดด้วยเห็นไหมคะเราจับเนี่ยไฟมันก็จะไม่ดูดแต่ถ้าเกิดเราเราเราจับกล่องสีดำอันนี้ Case อันนี้ไฟไม่ดูดแน่ ถ้าไฟไม่รั่วนะ แต่ถ้าเกิดว่าให้ไปจับทางด้านขวากล้าจับไหมคะ อันนี้มีไฟอยู่ด้วยไหมไฟสว่างเลยให้เอามือไปสัมผัสนักเรียนกล้าสัมผัสไหม ไม่กล้าใช่ไหมคะเพราะไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นสายไฟอะไรบ้างเห็นไหมคะเจ้า Case นี่แหละกล่องสีดำๆเนี่ยก็คือว่า ใช้บรรจุอุปกรณ์นะคะ Case เนี่ยมันก็มีหลาย ขนาดนะคะหลายขนาด แล้วแต่ออกไปลักษณะรูปทรงก็เช่นกันนะคะบางบางรูปทรงก็จะคือจะใหญ่ จะเล็กจะแนวตั้งแนวนอนนั่นก็แล้วแต่นะคะ บางรุ่นก็จะมีที่จับเอาไว้ยกนะคะมีเครื่องระบายความร้อน นี่มีอุปกรณ์ที่ช่องต่างๆอันนี้คือช่อง Drive ซี ดี ก็คือตัว Drive มันก็อยู่ข้างในแต่นี่คือเป็นช่องเห็นไหมคะเป็นช่องเสียบมี ยู เอส บี อยู่ด้านหน้า นี่คือ Case นะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อ่ะบันทึกเสร็จเรียบร้อยไหม ตัวต่อไปตัวนี้อะไรเอ่ย แผ่นอะไรคะ แผ่นนี้มันก็อยู่ใน Case เออโทษเออใช่ค่ะแผ่นนี้มันอยู่ใน Case แผ่นดิส มองยังไงเป็นแผ่นดิส อะไรได้ยินอะไรบอดบอด ไม่ใช่ Keyboard ค่ะลูก Keyboard กับแป้นพิมพ์มันอันเดียวกันนะคะ อันนี้ Mouse ลุงอรุณ อันนี้อะไรคะ ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่เป็นไร อันนี้คือแผงวงจรหลักนะคะหรือเรียกว่า Mainboard นั่นเองนะคะ ทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆเข้าไว้ด้วยกันเห็นไหมคะ มันจะมีช่องไว้สำหรับเสียบเสียบการ์ดจอ เสียบแรมอันนี้เห็นไหมคะเสียบเข้าไป ตัวนี้มันก็อยู่ใน Case นะคะติดตั้งไว้ที่ข้างใน Case เหมือนกัน Mainboard เนี่ยจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็คือเป็นแผงวงจรไฟฟ้านั่นเองนะคะที่รวมเอาส่วนของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่สำคัญมาไว้รวมกัน นะคะซึ่งเป็นส่วนที่ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ใน Case ไม่มี Mainboard อันนี้มันก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะ อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วง เห็นไหมคะว่ามันเป็น ตุ่มๆมันคือแผงวงจรไฟฟ้านั่นเองนะคะ เรียบร้อยไหม ที่บอกมานี้สำคัญหมดเลยนะคะ Case ก็สำคัญ Mainboard ก็สำคัญ ตัวต่อไปนี่ตัวนี้อะไรเอ่ย อะไรคะ แผ่น หมูแผ่น ไม่ใช่อะไรคะ แผ่นอะไร เพื่อนบอกแผ่นเก็บกระดาษแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ล่ะคะ แผ่นอะไร นี่คืออะไร มันเป็นกล่องโลหะ นะคะอันนี้เขาเรียกว่า Harddisk นะคะ Harddisk นี่เป็น อุปกรณ์ที่เก็บข้อมูลนะคะแล้วก็โปรแกรมภายในจะมีข้อมูลโปรแกรมต่างๆเนี่ยอยู่นะคะ คือในเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย ในเจ้า Case เนี่ยก็จะมี Harddisk ตัวนี้อยู่นะคะ Harddisk มันใช้เก็บข้อมูลใช้ไว้สำหรับ ข้อมูลอะไรบ้างข้อมูลก็คือโปรแกรมนะคะ Harddisk นี่คือเป็นหน่วยความจำหลักนะคะ ลักษณะภายนอกของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนคือเป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนะคะมีเปลือกนอกเนี่ยเป็นโลหะที่แข็งนะคะข้างในเนี่ยก็จะเป็นพวก มีแผงวงจรข้างในเขาจะมีแผงวงจรอยู่เราไม่ได้แกะดูนะคะไม่ต้องไม่ต้องแกะดูด้วยนะคะสำหรับการควบคุมเนี่ยแล้วมันก็จะมีสายไฟคือเราต้องเอาสายไฟเนี่ยมาต่อพ่วงนะคะ ตัวนี้ก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลนั่นเอง การลงโปรแกรม ตัวต่อไป ตัวนี้ เรียกว่าอะไรคะ จะ hard อีกแล้วไม่ hard แล้วตัวนี้คืออะไร ตรงนี้คืออะไร เออซีดีเอาไว้ใส่ซีดีใช่ไหม กล่องเก็บซีดี ชัดเจนมากมันเก็บที่ไหนล่ะลูก อืมข้างหลังมันเป็นกล่องนะคะมันก็เลยเป็นกล่องเก็บซีดีซะมันไม่ใช่ มันคือ Drive ซีดีนะคะ เคยเห็นไหม อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ใน ซี พี ยู ไม่ใช่อยู่ที่ Case ใช่ไหมพอกดออกมาปุ๊บมันก็จะมีถาดเลื่อนออกมาเลื่อนออกมาเพื่อให้ใส่แผ่นใช่ไหมคะ แล้วพอใส่แผ่นเสร็จแล้วก็กดปุ่มแล้วมันก็จะเลื่อนเข้าไป ใช่ไหม ทีนี้เราก็สามารถอ่านข้อมูลในแผ่นได้ ใช่ไหมใช่ ก็คือเจ้า Drive ซี ดี นี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้อ่านข้อมูลนะคะหรือเราจะเขียนข้อมูลลงบนแผ่นซีดีก็ได้ เข้าใจแล้วนะคะถ้าสมมุติว่า เราอยากจะเขียนข้อมูลเนี่ยเราก็กดปุ่มแล้วมันก็จะเลื่อนมาเราก็ใส่แผ่นลงไปแล้วทีนี้เราก็ไปไลฟ์แผ่นซะนะคะ บันทึกข้อมูลลงแผ่นเมื่อเรียบร้อยแล้วก็เอาแผ่นเนี้ยที่มีข้อมูลแล้วไปใช้งานได้นะคะหรือถ้าอยากจะดูหนังเรามีแผ่นหนังมาเราก็มาใส่ใน Drive นี้เพื่อที่จะดูหนังดูภาพยนตร์นะคะดูข้อมูลต่างๆที่อยู่ในแผ่นซีดี อุปกรณ์ชนิดนี้เราเรียกว่า Drive ซี ดี นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้อ่านข้อมูลแล้วก็เขียนข้อมูลลงแผ่นบนแผ่น ซี ดี นั่นเอง เมื่อก่อนมันจะมีอีก Drive หนึ่งคือ Drive A อันนั้นก็คือใช้อ่านเขียนแผ่น จาก floppy disk นะคะ แต่ปัจจุบันนี้คือแทบจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่ามันบันทึกข้อมูลได้น้อย ถ้าเทียบกับแผ่น ซี ดี นะคะ อ่า ตัวต่อไปตัวนี้ อะไรเอ่ย ไม่ใช่ไม้บรรทัดค่ะไม่ใช่ไม้บรรทัดอะไรคะ แฟลช Drive ไม่ใช่ อะไรนะ ถ้า ถ้าจะไม่ได้คำตอบ ตัวนี้คือแรม นะคะแรมนี้เป็นหน่วยความจำชั่วคราวนะคะเป็นหน่วยความจำที่ใช้ขณะคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่ใช้ขณะคอมพิวเตอร์ทำงานอยู่แสดงว่าถ้าคอมพิวเตอร์ไม่ทำงานเจ้าตัวนี้ทำงานไหมก็ไม่ทำงานนะคะตัวนี้เนี่ย มันจะทำงานพร้อมกับกระแสไฟฟ้าด้วยก็แสดงว่า เราพิมพ์ข้อมูลลงไปเนี่ยพิมพ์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 ข้อมูลมันจะขึ้นที่หน้าจอใช่ไหมคะขึ้นไปแล้วพิมพ์ไปสองบรรทัดสามบรรทัดสี่บรรทัด พิมพ์ไปเรื่อยๆอยู่ๆไฟดับพึบ รอสักครู่ไฟมาแล้วเปิดเครื่อง ข้อมูลไม่มีแล้วเพราะมันจำแค่ชั่วคราวนะตอนนั้นพอไฟดับปุ๊บก็ดับไปพร้อมกับไฟนะคะ อันนี้คือแรม ตัวนี้ ก็จะบรรจุไว้ใน Case อยู่อีกเช่นกันนะคะ จะไปเสียบอยู่ที่ Mainboard นะคะไปเสียบอยู่ในแผ่น Mainboard นั่นเอง ตัวต่อไป ตัวต่อไปคือตัวนี้ อะไรคะ อันนี้คืออะไร ตัวนี้แหละที่นักเรียนเรียกกันว่า ซี พี ยู นี่มันคือตัวนี้ นะตัวนี้คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะ Central Processing Unit นะคะหรือตัวย่อของมันก็คือ ซี พี ยู เห็นไหมเข้าใจแล้วนะว่า ซี พี ยู มันคือตัวนี้ ไอ้กล่องดำๆเมื่อกี้เนี่ยมันคือ Case แต่มันบรรจุเจ้า ซี พี ยู นี้ไว้ข้างใน ซี พี ยู นี้เป็นอะไรคะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ทำหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะจะเรียกว่าเป็นหัวใจของคอมพิวเตอร์เลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวต่อพ่วง นะคะตัวอื่นๆเนี่ย เหมือนกับหัวใจของเราเห็นไหมคะมันก็มีหน้าที่สำคัญในเรื่องของการสูบฉีดเลือดใช่ไหมคะนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆเหมือนการ ซี พี ยู ก็เหมือนกันเป็นหัวใจเลยนะคะ เพราะมันเป็น ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ หลังจากอุปกรณ์ชนิดที่หกนี้ไปนะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนนั้น น่าจะต้องรู้จักแล้วนะคะคือมีรูปขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนักเรียนต้องตอบได้แล้วว่ามันคืออะไร อุปกรณ์ที่แนะนำมาเมื่อสักครู่นี้มันคืออาจจะอยู่ข้างใน Case นะคะนักเรียนอาจจะยังไม่เคยเห็นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะไม่รู้จักนะคะแต่อุปกรณ์หลังจากนี้นะคะที่คุณครูจะแนะนำนี้มันอยู่ภายนอกนะคะสามารถ เห็นแล้วก็จับต้องได้ นะคะตัวนี้ คืออะไรคะ แป้นพิมพ์เก่งมาก